ชื่นใจไหม
มีน้ำน้อยเดียว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียงคนน้อยสวัสดีครับประสัน
เสียงนกเสียงกาน้ำ
เสียงนกเสียงกาเมื่อนี้ท่ามกลางธรรมชาติจากกันยังอยู่บ้านพี่เพนคือเก่าวันนี้ฝนพาปอกลูกตาลจากปากตาลมาเป็นพวง พวงนี้40 บาทจ้า
ถูกมาก
ถูกมากอยู่ตลาด
แต่คนขึ้นเนี่ยขึ้นลำบากนะเห็นไหม
อยู่ตลาดบ้านๆนะจ๊ะไว้เถอะแต่ว่าคนขืนนี่คือสิยากนะ
จ้า ตลาดคลองถมจ้าน้องฝนซื้อมาจากตลาดคลองถม
จ้า ติเดี๋ยวปอกกันปอกจังใดเนาะบัดนี้เนาะ
อย่ามาถามพี่เพชรนะพี่เพชรบ่เคยปอกกินเลย ปอกบ่เป็นเลย
เขาเจ้าเอาใช้มีดเสาะเลยเนาะ
ไม่รู้จ้ะ <laughs> ไม่เคยทำ
มาแล้วจ้าผู้ใดปอกเป็น
<laughs>
ฝนบ่เคยเอาออกจากอันนี้มันเลย
พี่เพชรได้ข้าวโพดนึ่งข้าวโพดตอนเช้า
ปืด ยิงยิงยิง สับอีกกันจ้ะ ขอบคุณค่ะ
มาม่า
ครับ อะไรนะลูกออกจากโทรศัพท์มามีเหรอ
ใช่ มันออกแล้ว
โอเค
แต่ไม่เป็นไร
จ้าเอาสองหน่วยก่อนนะจ๊ะเนาะ
ไม่เป็นไร
อึ๊บ มาเนี่ย ถึงเวลาปอกจริงจัง บ่เห็นอีกแล้วเนาะจ้ะ
ตามมาฟังงานกัน
ไก่
อะไรกัน
แกะนี่ออกกัน ผมไม่รู้ว่ามันสิแก่สิอ่อนส่ำใดได้จ้ะ ความแก่และความอ่อนเท่าไหร่นะ
เขาแต่ว่ามีแบบแกงน้ำเนาะ
จ้ามีแบบแกงแบบ
เขาจะแกงใส่หยังล่ะจ้ะนางฝน
หนูบ่เคยกินแกงตาล
เพิ่นก็บ่เคยเลย
โอ้
<laughs>
เคยพากินตั้งแต่สมัย สาวๆอ่ะจ้ะ
เจ้ามามีแต่ผู้เฒ่าพาให้กินน่ะจ้ะคุณยายเพิ่นพาให้กินน่ะตอนเป็นเด็กน้อย
แม่นเยอะ
บัดนี้สมัยนี้มันบ่มีจ้ะอยู่บ้านพี่เพนบ่มีเลย เขาเจ้าสิปลูกตาม
ถ้าสิได้ โอ้ยพาคนนี้วะ
บ้าน ตามทุ่งนา
สิได้กินบ่ได้กินอีกเรื่องนึงแล้วจ้ะ <laughs> พามาเล่นซื่อๆมันนะ
<laughs>
บ่ได้เบิ่งวิธีปอกใน YouTube ก่อนนะ
จ้า
หมู่แต่ว่าเจ้าของเคยปอกกินแต่น้อย บ่คิดว่ามันสิยากปานนี้ <laughs> อันนี้รอกินอยู่นะเด้อ
<laughs>
คนเห็นเขาเจ้าปอกคือจังทรงง่ายๆเนี่ยจ้ะ
จ้า
โอ้อันนี้อ่อนเลยเนี่ยดูดน้ำกินได้ไหม
ได้ดูเลย
หวานหวาน
<laughs> มีการอ้า เป็นตาย่านแต่
หน้าตาน่ากลัวยังทำตัวน่ากลัวอีกเลย เดี๋ยวก่อนนะอันนี้นะ
ป้ากินข้าวเช้าจ้ะตอนนี้บ่แม่นกินหยังก็เขาเอิ้นของว่างตอนเช้าบ่จิบกาแฟ
แม่น กาแฟจิบกาแฟมีข้าวโพดนิดหน่อย แล้วหนูสิได้กินบ่ฮะมื้อนี้ฮะ
ได้กินแต่ว่ามันจะนานเท่าไหร่
อันนี้งงเลยเอ๊ะ
อันนี้หัวเราะ
เอ๊ะน้าฝนจะได้กินไหมอะไร
จะได้กินไหมลุ้นๆกับน้าฝนใช่ไหมลูก อันนี้น้าฝนแกะเป็นไหมเนี่ย
แล้วก็อยากให้เบิ่ง
จะไม่เป็นก็ต้องเป็น
อยากให้เบิ่งอีหยังก็
จำเป็น
มันหรือมันอ่อนโพดหรือมันหานวลบ่พอ <laughs> หานวลบ่พอ โอ้ยหนูหานวลบ่พออีหลี ว่ามันก็บ่มีนวลจ้ะมันก็บ่มีนวล
มันอ่อนโพดจ้ะ มันอ่อนโพดจ้ะน่ะ
หนูก็ว่าอยู่เอ๊ะ
มันอ่อนโพดเอาสิ่งเลยจ้ะน่ะไม่ต้องแกะเลยแกะลูกใหม่เลย
เจาะกินน้ำกันนะ มันอ่อนโพดจ้ะมันบ่มีนวลเลย
อ่อนบ่มี เนื้อไม่อย่างเลย
อันนี้โอ๊ยเหียน้ำเหียมีซ้ำเนี่ยจ้ะ หูจะป้อเนี่ย แล้วจะกินอะไรมันล่ะฝน เจาะจะเจาะดูด
เนาะ
มันบ่มี เอาหน่วยใหม่จ้ะ
สงสัยแล้วจะไปซื้อกินตลาดใหม่
แม่นี่ล่ะบ่พ้นได้ซื้อกินที่เขาปอก
<laughs> บ่พ้นให้เพิ่นปอกให้อ่ะ
บ่พ้นอันที่เขาเจ้าปอกเรียบร้อยแล้ว
เฮาบ่เคยปอกเฮาเคยกาบ่ถูกจ้ะ เฮากาบ่ถูกหน่วยใดหน่วยอ่อนหน่วยใดหน่วยแก่
พ่อค้าเพิ่นก็ บ่แม่นนักชำนาญหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่า มันผสมปนกันไป ยะ
มันก็จะเป็นแซงคือกันกับแซงมะพร้าวบ่น้องฝนค่ะมันอ่อนมันก็จะอ่อนนำกันไปเหมือนนะบ่
หนูก็คิดว่าจ้ะเดี๋ยวลองอันนี้เบิ่ง
เหมือนมะพร้าวอ่ะ
จะได้กินไหม
โอ้แม่
อันนี้ทายกินแล้วอ้าปากแบบ โอ้น้าฝนอันนี้จะกินแต่นะ
ข้าวโพดนั้นรู้สึกมันแข็งมากเลยนะลูกกินนี้เอา
อันนี้ไม่รู้จะกินอะไรแล้วเนี่ย
ไม่ชิมของอันนี้ดูสิดูมันแข็งมากเลยมันขาวๆโอ้มันแข็งแล้วลูกเนี่ยก็ยังกินเลย กินของอันนี้เนี่ยมันอ่อนนะ นี่แข็งจนขาวเป๊กเลยเนี่ยลูกเนี่ย
อันนี้ชอบมากอ่ะ
เหรอ เอากินนี้ก่อนเพิ่งกินอันนี้ก็ได้
อันนี้ชอบมากเลย
ชอบไอ้
ค่ะ
ข้าวโพดแข็งๆจ้ะข้าวโพดแก่
เพิ่นมัก
จ้าไอ้เพิ่นบ่มัก อันนี้ชอบอ่ะสงสัยจะได้มีอายุมากกว่าหรือเปล่าเนี่ย อนาคตเนี่ย พาพี่เพ้นพาแลนจนขาโพงเหมือนน้องฝนเบิ่ง
บ่โอ้เพิ่นก็บ่จม
พาวิ่งตอนเช้าอ่ะบ่จมจ้ะเพิ่งบอกมันไม่เป็นอะไรนี่ว่าซั่น
บ่ฮู้ว่าเจ้าของเจ็บอีก
ตอนแรกมาจ้ะ จนโพง
เพิ่นรองเท้าเพิ่นบ่อนพอดี อาจิ
พี่เพ้นพาไอ้เล็บเพิ่นเล็บครบซื่อๆดอกน้องฝนเพิ่นเล็บครบอ่ะที่นี่เพิ่นวิ่งอ่ะ
บ่
จ้ะ นั่นเลยเสียจีกัน <laughs> ยิ้มดีจังเลยเนี่ย ยิ้มดีจังเลยเนี่ย
โอ้สิได้กินบ่เนาะเนี่ย
ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อกินเอง
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมื้อแลงพาไปซื้อใหม่
ก็
ที่สุดเลย
แมลง
ที่ดี
<laughs> แต่ต้องนอนต่อ
โอ้
<laughs>
โอ้
เพิ่นกินฮอดเฮือนหลายจนนอนบ่หลับเมื่อคืนนี่กินฮอดคอนโดเพิ่นหลาย
ดูไม่พูดเองนะ
<laughs> คิดฮอดตุ๊กตา
ไม่พูดแค่
กินฮอดมา
<laughs> สงสัยบ่ได้กอดหมาน้อยอ่ะ
กินฮอดมาหน่อย ฝนยานไอ้น้ำมันออกจ้ะ เดี๋ยวที่ให้อันนี้ดูดน้ำ อันนี้กินน้ำตาลอ่อนไหมลูก
กินไหมลูก
กินไหม
หวานดีอ่ะ
กินไหม
น้ำตาลอ่อนอ่ะตาลอ่อนอ่ะมันหวานดีลูกน้ำมันอ่ะ
จ้ะ
วานอะไร
ก็หวานดีเลย
กินไหมน้าฝนจะเฉาะให้
ไม่จับ
เอา
ไม่เฉาะ
โอ้อันนี้ได้กินอยู่จ้ะ
โอ้ได้ได้โอเคอ๋ออันนี้ก็สิแก่กว่าอีกอ่ะเนาะน้องฝนเนาะถ้าเป็นจังซั่นตัวนี้ก็สิแก่กว่า
จ้ะ อุ้ยน้ำหก
อ้าวน้ำมันสวดออกมา
พี่เบนดูด
<laughs> น้ำมันปูดออกมา
ดูดดูด
มันพูด
อืม
ดูด
ออกมา
อืมน้ำมันกระเด็นออกมาลูก
โอ้ย่อยย่อยน้ำหวานดีขนาดนั้นจ้ะ
มัน พูดออกมา
อืม กินแต่น้ำมัน
กินแต่น้ำมันมันอ่อนคักอยู่นะจ้ะ
จ้าจ้าแมน
มันเป็นปักตาลอ่อนจ้ะ
อืม ตาลอ่อนเนี่ย
น่าอร่อยไหม
ก็มันอร่อยอยู่ลูกแต่ว่ามันไม่มีเนื้อกินแต่น้ำมัน
มันไม่มีเนื้อมีแต่น้ำ
กินแต่น้ำมัน
บักตาลอ่อนละจ้ะบักตาลอ่อนบ่มีเนื้อกินมีแต่น้ำ
อืม
ได้กินแต่น้ำบักตาล
กินแต่น้ำหมักตาล
โอ้ย
อืม
โอ้ย ได้กินแต่น้ำมันน้ำมันก็ ว่ามันมีเนื้อบ่มีได้จ้ะเนี่ย
อืม
มีแต่อันน้ำมัน
จ้า ลองลูกนี่อาจจะน้องฝนเนี่ยลูกนี้อาจจะได้กินอุ้ยเสียงดูดไหม <laughs> ตาแซ่บแท้ <laughs> เป็น อะไรนะ
มันไม่ใช่ชอบทำเพิ่มมาก
เหรอ
อะไรนะ
<laughs> อันนี้มีกระซิบมามีด้วยบางอย่าง
แล้วฝนกินเหมือนแคสเปอร์เหรอ เหมือนมอนสเตอร์
เห็นไหมมันอร่อยเห็นไหมมันไม่บอกแล้ว พี่เพ่นเปลี่ยนหายว่าอันนี้มันแข็งไปเลยเปลี่ยนนี้มันจะอ่อนกว่าแต่บอกว่าอันนี้ชอบอันนี้มาก
อ๋อ อ๋อ
เพิ่งรู้ของแซ่บ
แต่ที่ช่วงนี้เหมือนกันนะ
เนี่ยจ้ะมันบ่มีเนื้อ
ฮะ
แต่ที่ช่วงนี้เหมือนกัน
อ๋อใช่ไหมลูกชอบก็กินเลยนะลูก
กินได้แต่น้ำนี่เลยจ้ะ
เออ
ก็สิเบิดกินเนี่ยจ้ะพี่ บ่ได้กินจ้ะ
มาไม่อยาก
เออไม่อยากกินก็
ตัวนี้
ไม่ได้กิน
ไม่กิน อ่ะกินอันแข็งเหมือนเดิมโอ๊ย
ดูกินน้ำมันโอ้แต่แล้วว่าสิมาแบบพาแบบกินนวลแซ่บๆพากินเนี่ย
ผิดหวังอย่างแรง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ดูกินแต่น้ำ
น้องฝนลูกที่เฮาว่ามันแก่พี่เพ่นก็สิคิดว่าพอดีอ่ะ
แต่ที่ กินน้ำแข็งได้
แมน
พวกนั้นเนาะแซงนั่นน่ะ
แม่นจ้ะ ที่มันแบบแตกระแหงที่เขาว่าแกน้ำสิพอดีเลย
จ้า แมน
อ๋อเขาก็บ่รู้นะ หูแต่ว่าโอ้อันนี้ก็เป็นแต่แก้ให้จ้ะ
ลองดูอีกสักลูก อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืมลองอีกลูกนึง
พี่เป็นตัวให้น้องแกะ แกะง่ายซะละ อย่า
มันจะว่าแกง่ายก็มะพร้าวอยู่บ่เฮ้ยจ้า
ฮะ
นะจังได แกง่ายกว่าเฮ้ยแกยากกว่า
เอา หนูบ่รู้แล้วคนที่เขาแกะเขาเจ้าแกะเป็นก็สิแกะง่ายนะจ๊ะนะ
อันนี้หัวเราะ
ออกยังไงอ่ะอันนี้ มันติดกันมากเลยอ่ะฝนเอาออกไม่เป็น
ยาจะให้มามีทำเอง
ให้อามีทำเหรอ
มามี่ก็แกะไม่เป็นหรอก มามี่ไม่เคยแกะลูกตาล
มามีก็ พลังเยอะ แต่ว่าไม่เคยแกะ นี่มันก็สิ
รู้แล้วรู้ดีนี่หัวเราะ
แบบ ไปเรียนอยู่วัดเซาลินมาซอยยังบ่ได้หรอกนะ
อันนี้อ่ะเอาส่งพลังให้นะฝนอันนี้อ่ะส่งพลังให้นะฝนเลยเอียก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 
ได้แล้ว
เอียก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 
วัดเซาลินหน่อย
ลุ้นลุ้นลุ้นลูกสุดท้ายเรา
สุดท้ายละ
ไม่ได้ลูกนี้ก็แสดงว่าไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ
ไม่ได้กิน
สุดท้ายแล้วเนี่ย
ฮะ
สุดท้ายแล้วข้าวโพดก็สุดท้ายแล้ว
ข้าวโพดก็สุดท้าย อันนี้ว่าข้าวโพดสุดท้าย
ข้าวโพดสุดท้ายแล้วเนี่ย
เอาลุ้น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 ได้หรือเปล่านะ ได้หรือเปล่านะได้กินไหมเนาะ
ไม่มีความหวังเลยอะ เบิ่งแล้วบ่เป็นแต่ได้กินจ้ะ
เนื้อก็คงอ่อนอีกอะเนาะ
คือกันเลย
มันก็คงเป็นเหมือนมะพร้าวแหละเหมือนกันหมดแป้งอ่ะ
เออทำ
ดูดจวบเลย
ทำตาเลยที่จริงเราไม่ได้กินนะ
ดูดจวบจวบเลย
แล้วฝนเคยกินนะ
เคย
กินลูกเคยกินนะฝนเคยกิน
เพิ่นสิว่าเคยกินหรืออยากกินไหมบุ๊
อันนี้อยากให้น้าฝนกินอะไร ไม่
ไม่
อิ่มแล้วใช่ไหมนี่เอาไหมนี่สุดท้ายแล้ว เก่งมาก
นี่จ้ะ เดี๋ยวไม่รู้ข้างใน
โอ๊ยแตกอีกแล้ว ชื่นใจไหม
มีน้ำน้อยเดียว คือเก่าจ้ะ
สงสัยจะได้ไปดูดน้ำเปล่าดูดน้ำส้มว่ะแน่นะ
ไม่ได้กินแล้วจ้ะไม่มีอะไรให้กิน
มันไม่มีแล้วแกะไปก็เปล่าประโยชน์
มือเปล่า40 บาท ถูกแต่ไม่มีอะไรกิน
40 บาทซื้อที่แกะเลยใช่ไหมแต่มันไม่ได้อารมณ์
แต่กะว่าสิมาแกะแบบโชว์มวนๆนะจ๊ะที่ไหนได้เจอลูกอ่อน เจอมาแล้ว
พอค้าเพิ่นก็บ่แนะนำเลยเนาะ
บ่แล้วพ่อค้าว่าแต่ลูกค้าอยากได้
จัดไปใช่ไหม ตามใจลูกค้าใช่ไหม
เออ ยัดไปเลย อันนี้แก่บ่ อันนี้สิแก่กว่านี้ แก่กว่ากันนะพ่อค้านะ อื้อ ว่าซั่น
อื้อหมด พ่อค้าอื้อหมด
จะตั๋วข่อยคักแน่ รับตั๋วจนเสีย
พวกข่อยอังตั๋ว ถืกตั๋ว กับตั๋วคนเป็นเป็น พวกข่อยกับเชื่อคนง่าย
แฮงเชื่อคนง่ายอยู่ เดี๋ยวไปก่อนนะจ้าบัดนี้ ผิดหวังกับบักตาลบ่ได้กิน
แก่ไปตั้งหลายลูกจนเหงื่อแตกอ่ะ
เออ จนเหงื่อแตก
เออ น้ำฝนเหงื่อแตกเหงื่อซาดเลยอ่ะ
มีความโศกเศร้าอย่างหลายจ้ะที่บ่ได้กิน
<laughs>
ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มื้อนี้มาเที่ยวมาเล่นมาอยากคุยนำซื่อๆจ้า
เอาโชว์บรรยากาศตอนเช้าให้เบิ่งนำแน่จ้า
อย่างน้อยก็มี
โชว์ไหม
ฝรั่งน้อยกินข้าวโพดให้เบิ่งนะจ๊ะนะ <laughs> บรรยากาศก็ร่มรื่นจากบ้านพี่เพนน่ะ
บรรยากาศตรงวิวพี่เพน พวกพี่เพนนั่งอ่ะ เออ
นี่จ้ะ อันนี้ก็โตเห็นออน เนี่ยว่าจะเป็นตาอยู่นะ
อันนี้ บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ